สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝากมาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาปั่นหลอดนะคะปั่นหลอด นี่นี่นะคะ นี่คือมีที่เฮาแกะแล้วเนาะพี่น้องมีที่เฮาแกะแกะเชือกฟางออกแล้วนะคะ เชือกฟางออกแล้วมันก็จะเป็น เป็นเป็นลำแบบนี้อยู่นะคะ ยังเป็นในลำ เป็นลำของมันอยู่นะคะ แต่ว่าการที่เฮาสิมาปั่น ปั่นหลอดนะคะเฮาต้องมาฉีกลำลำตัวนี้ออกนะคะลำตัวนี้เกิดจาก เกิดจากอ่าการกลับไปกลับมาของการค้นค้นมีเนาะนี่ เพิ่นจะ ค้นโตกลับไปกลับมานี่เฮ็ดเป็นลำเดียวกันแล้วมามัดใส่กันมันจะได้เป็นลายเดียวกันนะคะตัวกลับกับตัวไปมันจะได้มาประกบกันนะคะ แต่ว่ามันก็ยังบ่สามารถเอาเข้ากรงปั่นได้เราต้องมาแยกออกนะคะให้มันเป็นบ่วงเนาะ เป็นบ่วงเราก็จะมาฉีกออกแบบนี้เลยนะคะ ฉีกออก นี่เป็นลักษณะนี้ ฉีกออก จับตรงเชือกฟางกึ่งกลางนี่นะคะ จับมันฉีกออกจากกันนะคะ วิธีแกะ หัวมีนะคะที่ จะนำไปปั่นหลอด จะต้องใส่เชือกฟางที่เราใส่แทน หลัก คนมีตอนเราค้นไว้เนาะพี่น้องก็ตอนก่อนจะเอาออกจากหลักเราใส่เชือกฟางตัวนี้ ใส่แทนไว้นะคะ เวลาแกะเวลาแกะเพื่อจะนำไปปั่นเราก็มาใส่ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะคะ ตรงกลางเชือกฟางตัวนี้ ยึดตรงนี้เป็นเกณฑ์ จั่งค่อยสิถูกต้องนะคะ เพราะว่าตรงเชือกฟางนี่เป็นจุดกึ่งกลางของลายทั้งทั้งไปและกลับนะคะ ได้เป็นบ่วงแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นบ่วงแล้วพี่น้องเป็นบ่วงแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้เราก็สิมาใส่กรงนะคะ อันนี้ก็คือกรง กรงสำหรับมัน เมื่อใส่หัวมีใส่เข้ากรงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาตัดเชือกฟางสองเส้นนี้ออกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิมา คลี่ หัวมีแต่ละลำออกจากกันนะคะ แล้วก็ขึงไพทั้งสองข้าง ออกมัดใส่กรงแต่ละข้างไว้นะคะ ไพหรือว่าขีนแล้วแต่ผู้เอิ้นนะคะ วันนี้เราก็กางหัวหมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือไผ่นะคะ ไผ่ตรงจุดนี้จะเป็นตรงไผ่ตรงหัวสิ้นนะคะ เป็นหัวสิ้นเนาะพี่น้อง ตรงหัวสิ้นมันจะมีไผ่ ไผ่พี่น้อง มีหัวนี่มีสามสิบ มีสามสิบสามลำ เป็นมีสามสิบสามลำนะคะ ฉะนั้นไผ่แต่ละไผ่ ไผ่หนึ่งก็คือหลอดหนึ่ง ไผ่หนึ่งคือหลอดหนึ่ง อ่า อยู่ในนี่มีสาม สามสิบ สามสิบเอ็ดไผ่ สามสิบสองหลอดค่ะ นับจำนวนลำ สามสิบสามลำ จำนวนหลอด สามสิบสองหลอดนะคะ เพราะว่าทำไมมันสามสิบสอง เพราะว่า เพราะว่าลำมีมัน มันหลายนะคะ มันหลาย มันเป็นลำมีหลายเนาะ ก็เลยลดหลอดลงนะคะ ต่อไปเราก็สิ อ่า หลังจากที่เราขึง ขึงไผ่ออกแล้วนะคะ มัด มัดใส่มุมกง มัดใส่มุมกงตัวนี้ ข้างฝั่งทางนี้ก็มัดใส่มุมกงนะคะ แล้วก็จะมี อ่า แล้วก็จะเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงลำ เลี้ยงลำให้มัน ให้มันเป็นระเบียบนะคะ เป็นลำไผ่ลำมันเนาะ กระจายออกนะคะ บัดนี้เราก็มาเบิ่งนี่ค่ะนะคะ นี่ลำที่เส้นไหมเส้นแรกเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ก็คือเพิ่นจะมัดติดไว้กับไผ่จั่งซี้นะคะ เส้นแรกเนาะ เออ เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้าย อันนี้คือเส้นแรก เส้นแรก เส้นแรกนะคะ เราสิเอาเส้นสุดท้ายก่อนนะคะ สำหรับปั่นเนาะ เส้นนี้ก็เอาไว้สุด สุดท้ายค่ะ เราก็จะนำเส้นนี้แหละพี่น้องนี่เพิ่นจะเฮ็ดไหมไว้ มัดไว้อยู่นะคะ นี่ อันนี้คือจุดสุดท้ายของมีเส้นไหม อยู่ในมีหัวนี้นะคะ สิมา สิมาปั่นพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องนี่ เอ่อ เวลา เวลาการเอาปั่นก็คือจะเอาไผ่ข้างบนก่อนนะคะ ไผ่ข้างบนสุดเลย เห็นบ่พี่น้องมันจะเป็นไผ่ ไผ่ที่เพิ่นค้นมีทับกันไว้นะคะ มันจะเป็นสั้นสั้น มันจะเป็นสั้นสั้นของ ของเส้นไหมที่เราค้นเฮ็ดมีอยู่นะพี่น้อง มันจะเป็นสั้น อ่ะ ตัวนี้มันจะใต้สุดนะคะ ตัวนี้มันจะใต้สุด เราต้อง ตัวนี้จะเป็นบนสุด เราต้อง อ่า ไล่เรียงเอาข้างบน ข้างบนจะเอาส่วนกันบ่ได้นะคะ จะเอาส่วนใต้บ่ได้นะคะ ต้องเอาข้างบนไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นมันก็เอาบ่ได้นะคะ แล้วก็บ่ถูกหลอดพร้อมนะคะ ถึงจะบ่ถูกแล้วก็เฮ็ดบ่ได้พร้อมนะคะ มันจะบ่สามารถเอาออกได้เนาะ วิธีการปั่นมีที่ถูกต้องก็คือต้องเอาไผ่ข้างบนก่อน มันจะมีไผ่ข้างบนอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นเดินเส้นมาไว้ เพิ่นเดินเส้นไป ทับ ทับซ้อนกันไว้นะคะ จากข้างล่างสู่ข้างบน เราต้อง เอ่อ ปั่นจากข้างบนสู่ข้างล่าง สิสลับกันบ่ได้นะคะ มาฮอดตอนนี้เราก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะไว้คลิปหน้าเราจั่งค่อยมาเบิ่งวิธีปั่นปั่นหลอดนะคะสำหรับหมี่หัวนี้เนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวิธีการเตรียม เตรียมหัวหมี่ หัวหมี่เตรียมฉีกหมี่ฉีกหัวหมี่ใส่ในกรงนะคะ วิธีการมัดไผ่มัดขีนเนาะสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่อยากรู้เนาะนำมาแบ่งกันนะคะสำหรับสรรหามาฝากได้นำมาฝากพี่น้องมื้อนี้เนาะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปหน้าจั่งมาปั่นหลอดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วค่ะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีจ้า